โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมโอคะหรือว่าโฮจุนทาเคชินั่นเองนะครับวันนี้เรากลับมาเล่น Five M นะครับดูครับเซิร์ฟอะไรก็มีหูคือกันแต่มันเป็นแนวของ สี่ เค ไอ เอ็น จี นะครับผมครับอยู่กับผมโอคะวันนี้เราจะมาทำอะไรครับวันนี้เราจะมาตีไอ้พวกนี้มาตีเฉยๆอะแบบเขาเรียกว่าห่างหายไปนานก็จัดเลยละกันขอใส่ชุดปีสามกันเลยนะครับนี่นะครับเปิดมาเลย หรือว่าผมจะเอามันลงไหม โอเคมาเลยครับผมนี่ อืมอืมอืม ตีอะไรของกูวะ เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง อันนี้อะไรอะอ๋องเรียนผมเอางี้ดีกว่าผมไปบุกเดียวๆเลยได้ไหมแบบห้าวๆอ่ะแบบชีวิตเดียวแบบอยากห้าวเฮ้ยแต่รถสวยดีว่ะอยากลองว่ามันจะแรงขนาดไหน
พ่อมึงอ่ะแม่มึงพ่อมึงตัวไหนสดมาเปิดกูดิมาเปิดมาเปิดตัวไหนสดมาเปิดกูดิ
สดพอ
ไอ้มึงสดเหรอมึงสดเหรอมึงสดเหรอมึงสด กูไอ้นี่กูไอ้เพื่อนขอโทษเพื่อน อะไร อะไร โอ้ไม้บวกไอ้เหี้ยโคตรโกงมึงเล่นไม้ธรรมดาดิ มันจะโกงเกินไปละ มันจะโกงเกินไปแล้วไอ้เหี้ยไหนกูสู้มึงไม่ได้อยู่ดีป่ะ น่ามึงโกงอ่ะกูไม่เล่นแล้วกูงอน
มันโปรเว้ยมันโปรเว้ยมันโปรเว้ยทุกคน
คนนี้มันเลือนคนนี้มันเลือนดิคนนี้มันเลือนดิ
ไอ้โปร แล้วผมไปกับสาวไงตอนนั้นแล้วผมไปกับสาวไงแล้วไปกับสาวไง จกปูนก็แล้วกันนะครับ โอเคจกปูนรอรอรอจกปูนไป ชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ย ไอ้ข้างหลังแม่งโอ้โหจานไม่ให้โชว์เท่บ้างเลยอะ
กวนตีนขมับแม่ง
กูแตก ลงมาดิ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 ไอ้สัตว์ลงมาดิกูอยู่ข้างล่างเนี่ยลงมาดิ อยากเจอว่ะอยากโดนสามหนึ่งอะไรเงี้ย ชิบหายแล้วปุ๊บหลบ
เอา ตายแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยทำไมมันทำงี้วะไอ้สัตว์มึงไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยนะเว้ย
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
น้องใส่ยังไม่เคยเจอพวกอุเทนไว้น้อง เคลียร์หมด ได้คันนี้แล้วกูสวย อุ้ยแรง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  จกดีกว่านะครับเราจะไม่ไปยุ่งกับพวกเขานะครับให้ปล่อยเขาตีไป เราก็ฉลาดนะครับเราก็มาจกปูนเขาก็ตีกันอยู่นู่น โอเคครับได้หนึ่งชิ้นแล้วอันนี้จกต่อ ส่วนมากเขาจกกันเขาจะจกแบบชั้นล่างกับเอ้ยชั้นบนกันนะชั้นล่างเขาจะไม่ค่อยจกกันเพราะว่าไอ้พวกนี้แม่งมัน มันขึ้นไปง่ายไงแล้วเราก็จะโดนมันแทงตายง่ายๆอืมส่วนมากผมก็จกแต่ชั้นบนๆแหละข้างบนนี้หาวุ่นวายยากมากนะเพราะมันไม่ค่อยมายุ่งบนกัน ไอ้พวกเขาแบบอยากบ้าพลังเขาก็บ้าไปผมไม่อยากยุ่งเลยนะจริงเนี่ยผมโอ้โหจกนานแท้แล้วเหรออ้ายเนี่ยไอ้พวกนี้มันบ้าพลังกันเนี่ยเนี่ยเห็นปะ ให้มันบ้าพลังกันไปเนี่ยเนี่ยตีกันเนี่ยปึ๊กปักปึ๊กปักขวาก็มีมั้งเนี่ยเออเนี่ยเห็นปะตายเนี่ยอืมให้มันบ้ากันไปผมก็จกปูนชิวๆครับไม่จำเป็นต้องไปบูพลังอะไรกับเขามากนะครับเราก็ทำงานของเราไปนะครับ เพราะถ้าผมไปบวกนี่ผมก็ตายอยู่แล้วครับบอกตรงๆเลยว่าผมสู้ไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวเราเอาปืนแย่ๆลองเล่นๆดีไหมทุกคนลองเอาปืนแย่ๆดูเดี๋ยวผมลองจกกันขอให้มีคนขึ้นมาพอใจเลยแต่ผมยิงมันน่าจะแบบขึ้นมาแล้วแหละโอเคได้ละมีฝั่งซ้ายมีปูนไหมแล้วผมเอาปืนแย่สักหน่อยละกันปืนผมก็บวกหนึ่งนะตอนนี้เหลือสองนัดแล้วก็มีกระสุนอีกหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวเราจะลองแย่ไม่รู้ปืนถึงป่ะ ยิงลงไปอย่าเล่นๆแล้วกัน เรียบร้อยพอครับพอพอแย่ฮะสองเมตรพอพอเราขึ้นไปชั้นสามอีก ปูนชั้นนี้มีไหม อันนี้ใช่ที่ปล้นเสาไฟฟ้าวะลองดูกันไม่ใช่หรอปูนรู้สึกว่าฝั่งนี้ไม่น่าจะมีครับมีแต่ฝั่งฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะ ก็ปล่อยมันตีกันไปนะข้างล่างก็เอาเลยแล้วกันผมก็ฟาร์มปูนชิวๆไม่รู้ใครจะขึ้นมาแทงผมหรือเปล่าข้างหลัง ชีวิตนี้ฟาร์มอย่างเดียว มีเสียงคนเดินขึ้นมาทุกคนอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยผมจะจกต่อดีหรือว่าผมจะพอเลยว่าถ้าหากว่าผมพอปุ๊บเอาไงดี เท่าไหร่วะปูน ปูนยี่สิบละ ไอ้อันนี้ก็พอ เริ่มหวั่นๆว่ะทุกคนปูนแม่งผมทำมาตั้งนานเลยนะ ไปพอเลิก เอาเฮ้ย
เพื่อนเล่นปะ
โอ้ตกใจหมด
เล่นเล่น
ไม่เล่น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 
โอเค
โอเคโอเคโอเค ตกใจเลยนึกว่าคนอื่นแต่คนอื่นขึ้นมาผมไม่รอดเลยเชื่อผมดิไอ้เนี่ยสี่ลองไปชั้นสองดูชั้นสองนี้ไม่ค่อยปลอดภัยนะ ชั้นสองปลอดภัยไหมถามว่าปลอดภัยหรือเปล่าน่าจะไม่ นี่แหละชั้นนี้ที่แบบตายคารังมาหลายรอบแล้ว มีเพื่อนผมอยู่ไม่เป็นไร โอ้โห จกทั้งสองคนเลยวะนู่นก็มีจกคนหนึ่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ ตกใจหมดเลย เนี่ยโคตรหวั่นอะ ข้างล่างมีคนปะวะไม่มีคนมาทุกคนน่าจะตีตรงพี่ผมขอยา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  คืออะไรวะ อันนี้เป็นการทำบั๊กเหรอ เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่ง อ๋อมันเป็นการทำบั๊กนี่เองโอ้ว่าแล้วอ๋อเออไอ้เชี่ยแม่งเป็นการทำบั๊กว่ะทุกคน เพิ่งรู้นะเนี่ยผมเพิ่งรู้เอาจริงผมเพิ่งรู้เลยแต่กูไปห้ามเขาทำไมวะ พี่ผมขอยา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  เฮ้ยนี่ไงจบได้ วิธีได้ปูนไวไวจัดอะเฮ้ยขอบคุณมากพี่ นั่นแน่ ตึกทำฟรีแล้วทำฟรีไหม เฮ้ยผมว่าผมพอแล้วดีกว่าผมได้เยอะแล้วโอเคครับจบคลิปเลยดีกว่า ผมพอแล้วพี่ขอขอบคุณมากพี่
เออมันไปจกธงมันไวกว่านะได้กระชามาเปิดอะ
อะไรนะ
ว่าไป จกธงโรงเรียนอะมันได้เยอะกว่า
อ๋อ แต่มันไม่ง่ายเลยพี่
เราอย่าลืมเอาของเก็บด้วยนะโดนปล้นนะ
อะไรนะผมฟังไม่รู้เรื่อง
ว่าอย่าลืมเอาปูนเก็บด้วยโดนปล้น
อ๋อ โอเคงั้นผมขอกลับไปอุเทนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เซิร์ฟนี้มันดีตรงที่ว่าเราจกเสร็จแล้วสามารถกลับมาได้นะครับ เซิร์ฟอื่นไม่รู้ว่ามีแบบนี้หรือเปล่านะครับ
กำลังจะลบรถในอีกหนึ่งนาทีนะ ไอ้พวกโง่
โอเคเดี๋ยวผมลองไป โรงเรียนใกล้ๆเลยแล้วกันนะครับ โอเค อือหือชน โอเคเดี๋ยวเราจับ จี พี เอส ก่อนผมไม่ค่อยเซียนทาง ไอ้โรงเรียนเนี่ยคือแบบ มาทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่าทุกคน มันมีทางลงสองทาง โอ้มาปุ๊บแรกปั๊บเลยนะครับเพราะว่าคนน่าจะเยอะน่าดู คนเยอะไหมไม่รู้แต่ตอนนี้คือแหลกแหลกอยู่ แหลกมากแหลกมาก จบกันเลยธงโรงเรียน เรียบร้อยครับจบคลิปทุกคนบ๊ายบายเจอกัน